ผักบัวพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี บ่สุขุสุคน มึงดูผู้ผักอีตูหังบางห้ามน่ะเป็นดอกเลยเอาดอกมาไว้หว่านพี่น้องเอ้ย มันแก่แล้ว เอามาหว่าน เอาเบิ่งแม่ย่าไปขุดกบ แม่ย่าไปแล้วลงทุ่งนาผู้ มากับลูกชายหลามื้อนี้ แม่นบ่อ่ะสบายดีปะลุงละๆแน่ บ่มันสิอันมันสิล่มไทยใช่ไหมนั่น เอานี่สันๆซะ อ่ะเอาตัวนี้อ่ะทิมซะตัวน่ะ อ่าทิมซะ สวัสดีครับปะลุงแน่ หันมา แน่หน่อย สบายดีปะลุงแน่ มันยาวโพดอันนั้นน่ะ เอาก็ย่าตัวนี้เอาตัวสันๆนี่นะ สบายดีปะลุงแน่ ดีครับปะลุงแน่ลูก ใส่ชุดหล่อแท้มื้อนี้นะ อ่าใส่ชุดหล่อลี มาสิไปหายาบ่ บ่เอาใหม่นะเดี๋ยวมันล้มทับเอาตัวใหม่ทิมทิมทิม ไป เออมาโลดมา นั่น คุบหนูบ่ย่างย่างบ่เล่นน้ำใหม่นะแต่นอนมันล้มแท้แทงอะทิมทิม บ่ได้จังเอา อุ้มเลย โอ้ยย่างเองรถใหญ่เลย ผู้ผู้ใหญ่อ่อยผู้ตั้งหนาผู้ไป ได้พักขะแยงเด้ ผักขะแยงเด้ น่าแหงหูจักแม่นอยู่ว่าผักขะแยงนะ นี่ดอกมัน ดอกงามๆมื้อนี้พาพระเอกน้อยลงทงนา ย่างมาลูกย่างมา เบิ่งยาได้กบจักโตเลยยาไปขุดกบ เร็ว มีแต่ผักขะแยงนี่ งามไปเลยจะแกงหน่อไม้เด้ อ่อนอ่อนอุ้ยสวยอยู่ผักขะแยงอะ สูนมันหน่อยหนึ่งก็หอม ผักขะแยงลูกผักขะแยงเพิ่นจะอ่อน น้องหลีดเผาอัน เพื่อนให้ เที่ยงหน้าพ่อน้องหลีดกับผู้เขาเต็มตารางเทียง เขาลูกเคยลูกสาว หลังน้ำสงสัยเบิดแล้วล่ะของเพิ่น เราก็ไปรับจ้างทางอื่นเนาะไผจ้างก็ไปแล้วก็ พอได้มา ซื้อพริกไปแดกเป็นนัวแล้ว ซื้อ อย่างที่เราอยากซื้ออะไรเนาะ มาเร็ว มายางมาเบิ่งแน่ตานะ อย่ามันล่มนั่น น่ะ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  ว่าเฒ่าเอ้ยเฒ่าเฒ่าน้อยลงทุ่งนาเด้ปีนี้ใหญ่เลยเด้อ ปีหน้าไปเรียนเนาะ ปีหน้าไปโรงเรียนบ่ อืม ไปโรงเรียนโลดปีหน้า อืม โอ้แม่ย่าโอ้ พูดใหญ่โอ้ ทำไมเขาหาเลย แนงมันก็บ่ได้ยั่งนะครับ ก็ทำไม พักขะแยงนะใส่แกงหน่อไม้บ่ อ่ะไว้มา ให้มาเคาะ หักเอาแล้วนี่มัน นี่เบิดแล้ว ตะกี้เห็นอยู่มันยังสั่นก็เลยบ่เอา มึงดูหูกบหูเขียดนี่หูแน่ปุ๊ หาไม้มาแย่ก่อนแป๊ดแปดเลยพี่น้องพี่ตาสิมีหูเขียด เบิ่งถามแม่อยู่นี่เด้อ สิลองแย่เบิ่งนี่มีเขียดบ่จ๊ะ เขียดมันเกิดกับเขา ผูกเลิกอีดิเฮาว่าชัวร์ได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งจากหูแล้ว หึ บ่เลิกปานใด ลองกลเบิ่ง ได้ละไปเอาเสียงนำแม่ย่าก่อน ไปหาหญ้าไป เอามาเสียมน่ะ กลมันกบนี่ ไปละไปหาหญ้า อายุกบนะ เพิ่นกลนะเพิ่นนี่จะได้จักโตกบอ่ะ เอามาให้เฮายืมมึงดูเสียมน่ะ มันเผาเพื่อนให้ มันอยากลงมาแล้ว มันก็ได้ <laughs> หญ้าบ่ได้จักโตเฮาลองขุดเบิ่งมันเห็นติ่งน่วมๆเลย ฮู้ที่เฮาเว้าอะเด้พี่น้องเอ้ย เห็นแล้วเห็นบ่ช่องเบิ่งช่องเบิ่ง ช่องเบิ่งเฮ้ยช่องเบิ่ง
นั่นใช่ฮะ
นี่นี่นี่สิจกบ่
บ่บ่บ่หานเด้อย่าน
น่ะ
ว้ายว้าวลำแล้วเอ้ยมาจกมาทำได้สิขุดบัดนี้
นี่นั่นนั่นเฮ็ดไปตีตัวมันเฮ็ดไปตัวมันเบิ่งเบิ่งเบิ่งไม่สิเบิ่งให้
นี่ เบิ่งเบิ่งแม่สิขุดโอ้ย มันสิไปกบกบไป
กบกบ
กบ
หาบ่มาสิจกให้เบิ่งบ่ ให้จกให้เบิ่งเนาะ อืม
เห็นแล้ว
ได้แล้วพี่น้อง
มันเกี่ยงบ่
โอ้ยเป็นฟืน
พบนะพื้น
บ่ได้คนน้อยโอ้ นี่ได้ขึ้นมาแล้วปลาลุง
ก็บ่ได้เลิกเท่าใดนี่ดิ
นี่ โอ้
เอ๊ะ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 
ได้กบได้กบได้กบ
ยังดูนะ
นี่กบ
กบกบ
กบนี่แม่มันตัวแรกเลย
กบ
ได้แล้ว
ฮักแข็งบ่
เขาไปจักมันแย่ ได้ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยนี่ใส่
ฉันมาแย่ว่าสวัสดีพี่น้องหาคน แย่มันก็หูนี่มันนี่
ใช่ไหมเขาถิ่มไว้ทางไหน
อ้าว ไม่กูไปกินอยู่พุ่นเลย
อืมมันนี่ก็ไปแปลงข้างอะไรเนาะเบิ่งก็
หาไม่แย่กันเด้อ มาแล้วแม่หาใหม่เด้อ
ได้ละตัวแรก
หาใหม่เด้อ
เป็นกบ มาหามาแข่งกับพื้นได้เลยกบนี่ เห็นบ่ลูกพื้นบ่
ว้าย
หืม เข็ดเข็ดหม้อวะ
ออกแล้วครับออกแล้ว
มันออกแล้วลูก
ออกแล้วออกแล้วเสียทีเดียว
หาตัวไม้หาตัวไม้ หาตัวไม้
แป้งเลย
หาได้ให้หลุม
หึ
หาได้ให้หลุม
ฉันหาเกิดนะ
เกลือกวงเขาไปเกลือไก่นะเขาไม่เกลือ
เก็บเอาไม่เหี่ยว
<laughs> คนหน่อยก็ได้บุปลาเพื่องอาเลย
เขาตัดหน้าเขาเว้ยขนาดเลย เขากล้าเก็บแล้วเขาบ่แล้วเนาะ
อืม
เก็บ เก็บดูว่าเอาเขา เก็บเอาไปเรียนกับตุ๊กตา
เด่น
ก็ก็เขาหน่อยสิไปใต้สิลมเธอเลยแช่เลยแช่แช่
<laughs> อย่างเก่งก็อย่างนี้ปะลูกบุเขาเพื่องปลาอาอา
นี่งัวแล้วงัว
คนหน่อย อืม ไป ย่างไป หาขุดกบ
ไปแล้วบ่โอ้
ไปเลยไปแล้ว บ่มีบ่น่ะ งัวก็เลาะกินเครื่อง กินลูกเขาเนาะ หวานเลย ฮะงัวนะ แน่ลูกเขาน่ะมันก็หลายเนาะนี่โอ้ ลูกมันขึ้นมานำเขียวเบิด งัวมันเลาะกิน โอ้ตัวนี้น้อยนะกินเก่งคือหยังนี่โห
โอ้โหเด้อลวดเด้อ อย่าไปใกล้ไม้ที่แทงตาคนในหนังไม้แหลมๆนะ
ว้าวว้าวว้าว คือกบแท้หำ
อย่าจกที่อย่าจก
อย่าไปอย่าไป ยับออกมาติหำ
อย่าจก อย่าจกที่แม่สุกุลไม่ชุด
ไม่ว่าอย่างมันจะคือกบก็แห้งยับเขาว่าที่สุด
อืม โอ้ชุดทำเนาะ
นี่เขาหาเลยเขากุดเอาเลย
อืม ห้าคน
หาคนแล้ว
เอาไปมาหาเนี่ย
ยังไม่อุ้มมะ
เรียน
ตัวเครื่องกี่ทางมา
ลูกแพ้
เรานะเขาเบ้า
เริ่มก็เนาะ คุยมาแย่เลย
ให้เราแค่ปลานะเบ้าพะหน่อยเอาไว้นะ
แค่ต้นทำ
อืม
ไม่กระปุกเหรอ
อืม
โอ้แล้วบ่ได้เนาะว่ะ
เนี่ยบ่ได้ใส่น้องคล้องกะ
ให้แต่เขาเคี้ยวนะห้องดี
ได้แต่เขาเฮานะ
อืม
นี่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 ที่ดื้อปะนี่
นี่มียังอยู่บนน้ำกูบอกกล้าดิ
หืม
นี่มียังอยู่บนน้ำคือเป็นน้ำเลย
เบิ้งเบิ้งสิชวน
ฮะ
เบิ้งได้ผงว่าหน่อยนะโหกินเก่งไงแท้โห กินเขานะ
ชุดที่ซื้อบ่มีหยัง
มาเบิ้งดูตัว หมูนี่ก็เป็นตะลุ่นได้พี่น้องเอ้ย
เบิ้งสกุลลูก นะครับชุดแล้ว
อื้อหือปึ้งเลย
คนน้อยก็จะพอคนน้อยดึง เออ
กบปะแม่
หลุดหนูก็น่าบ่
ไปกบปะแม่ เฮ้อ
ยังไปยังทุกคนยังทุกคนดูโอ้ย
มาตามพ่อใหญ่อ่อยไปทางป่าให้ แล้วเบิดเลยเนาะเท่านี้พ่อใหญ่ อืมแล้วแต่เมื่อวานนี้หรือว่ามื้อเช้านี่ เออแล้วแต่เมื่อคืน อืม ข้าวเจ้าบ่น้อยน้อยหนึ่งนะ เออ แล้วแต่กู้เนาะ อ่าสิได้จักสอบเด้ อันมือปั่นสิลงมาเบิ่งอยู่มือปั่น ขาวขาวได้งามมาเลยพวก อืม ไว้เฮ็ดกระปุกซะเนาะให้เดียว อืมโอ้มันก็หลายเนาะ เอาพอใหญ่อ้อย เคยละ เฮ็ด เตี้ยก็บ่มาซ้ำบ่ เออ มาอยู่เมื่อคืนนี่ โอ้ย ไม่ใช่ลูกแมวจ้ะนะ
แมวจักไปแมวแมวลงไปไว้ล่าง
อืมเดี๋ยวนี้พี่น้อง เต็มเทียงนาแล้ว เห็นบ่แมวนะ เห็นแต่ตัวเดียวแหละ ไปเดี๋ยวไปรับจ้างทางได้ไปย่างมาเบิ่งก่อน พักผ่อน ว่านี่ไปไส อืม พาพระเอกหน่อยขึ้นเมื่อก่อนบัดนี้ มาติดใจกอกนี่อยากสูบน้ำ แห้งๆแห้ง บ่ออกซ้ำติ ปะเมื่อปะ ขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงพอกันคลิปนะ